ตื่นเต้นตั้งแต่วันแรกเลย เพราะรปภไม่ให้เข้าทำเนียบ <laughs> นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เอ่อเรียนรู้อะไรเยอะมากจริงๆได้ความกรุณาจากพี่ๆสื่อมวลชนทั้งพี่ๆน้องๆสื่อมวลชน ทุกๆคนเลยนะความจริงเนี่ยทำให้ตัวนี้เองเนี่ยได้เติบโตในระยะเวลาสั้นแล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเยอะแยะมากมายและคิดว่าน่าจะต้องเรียนรู้ไปอีกเยอะเหมือนกันนะคะน่าจะมีหลายเรื่องที่ยังต้องเรียนรู้อยู่ยังไงก็ขอบคุณในไมตรีจิตทุกๆคนให้มาขอบคุณในทุกคำแนะนำขอบคุณในทุกความหวังดีแล้วก็ยังไงมีอะไรช่วยสอนช่วยแนะนำด้วยนะคะในวันนี้ก็ ปีใหม่เนาะปีใหม่นะคะก็ขอให้ทุกคนถ้าใครเดินทางขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะถ้าใครไม่ได้เดินทางก็ขอให้ enjoy กับกรุงเทพที่รถไม่ติดเนาะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะของกรุงเทพนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า ตอนนี้รองพึ่งพยายามสู้อย่างเต็มที่นะคะในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นขอให้มัน รีบๆซาลงเนาะให้มันดีขึ้นพวกเราจะได้แบบมีสุขภาพแข็งแรงกันนะคะก็ขอพูดสั้นๆประมาณเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ส่งไม้ต่อค่ะ อ๋อขออีกเรื่องหนึ่งคือขอขอบคุณทั้ง คุณหมอชัยนะคะพี่คารมแล้วก็รองพึ่งด้วยต้องบอกว่าก่อนที่จะมารับตำแหน่งตรงนี้เราก็มองภาพตำแหน่งของการเป็นส่วนหนึ่งของโฆษกรัฐบาลที่เป็นการร่วมรัฐบาลของหลายๆพรรคการเมืองเนาะเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอได้ทั้งสามท่านนี้ทำให้เรารู้สึกได้ว่าการเมืองที่สร้างสรรค์มีอยู่จริงแล้วมันสามารถทำให้เกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็ขอบคุณสามคนที่ทำให้ประสบการณ์ในการทำงานในการเมืองอันนี้ได้ถือว่าได้เป็นมือใหม่นะทำให้รู้สึกดีกับสิ่งที่ทำอยู่แล้วมีกำลังในการทำงานค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ยังมีเธอเป็นกำลังใจ แม้นเมื่อยส่ำใดก็มีใจสู้ต่อคุ้มค่าชีวิตที่สู้ที่ยังบ่ท้อ ที่เฮ็ดในการรอมันบ่ไร้ค่าขอบคุณที่เข้ามา กุมมือผ่านปัญหาที่เอิ้นว่าความจนให้สมดีทนสู้คน